อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ
ไม้เลื้อยมีพิษอย่าแตะต้องมัน ตื่นตัวไว้ปกป้องคนที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ทุกคนระวัง หัวและขาของคุณ อย่าปล่อยให้ไม้เลื้อยงูพิษเข้าใกล้คุณ ปกป้องผู้เชี่ยวชาญและนักสำรวจแร่ พวกเขาเป็นทรัพย์สินของเรา ข้างใต้เท้าของคุณ ลูซี่หยาโอ้ไม่นะ นั่นคือสัตว์ร้ายชั้นยอดระดับสอง มันไม่ใช่มอนสเตอร์ที่นักตรวจจับอย่างลู่ซีหยาจะจัดการได้ อ่า ให้ตายเถอะ เธออยู่ใกล้กับเจ้างูนั่น ฉันไม่สามารถทำมันได้ เหมิงเฉาเหรอ งูพิษและไม้เลื้อยงูพิษมีความสัมพันธ์กัน อะไรที่พวกคุณทำอยู่มันไร้ประโยชน์ ไม้เลื้อยงูพิษมาจากต้นไม้เลื้อยงูพิษ เราต้องตัดต้นไม้นั่นทิ้ง ไม่เช่นนั้นไม้เลื้อยจะไม่หยุดมาที่เรา มันง่ายสำหรับคุณที่จะพูด มีต้นไม้หลายต้นอยู่ที่นี่ อันไหนเป็นต้นไม้เลื้อยงูพิษล่ะ ถ้าฉันไม่ผิดพลาด ต้นไม้เลื้อยงูพิษคือต้นที่เก้าจากทางด้านนี้ ฉันกำลังชี้มันด้วยแสงไฟ มันพรางตัวให้ดูเหมือนกับต้นพาย มันเป็นหัวใจของไม้เลื้อยงูพิษ ที่เราต้องทำคือการกำจัดมันและพวกมันทั้งหมดจะตาย ฉันจะลองเชื่อคุณดู แต่ถ้าคุณผิด คุณควรสวดถึงพระเจ้าของคุณไว้ด้วย เฮ้ยย่า กัปตัน ไม้เลื้อยมันตายแล้ว คุณรู้ได้ไงว่าต้นไม้นี้คือต้นนั้น ด้วยสไตล์ท้าทายปีศาจ ฉันได้กลิ่นเลือดรุนแรงจากมัน และค้นพบร่างที่แท้จริงของต้นไม้เลื้อยงูพิษ สไตล์ท้าทายปีศาจเหรอ ฉันไม่เคยได้ยินมันมาก่อน ยังไงก็ตามคุณทำได้ดีมาก เอาละ เดินหน้ากันต่อเถอะ พวกเราควรออกจากป่านรกนี่ในทันที หวันเต๋า หยุด คุณสังเกตเห็นอะไรอีกเหรอ มีบางสิ่งอยู่ภายใต้พุ่มไม้ ภายใต้พุ่มไม้เหรอ มันคืออะไรล่ะ อ่า มันคือรอยเลือดสีกุหลาบ มันสร้างอาณานิคมที่ยังไม่ได้พบโฮสต์ อ่า ถ้าฉันแตะต้องรอยเลือดสีกุหลาบ เฮ้ย ฉันต้องเรียนรู้สไตล์ท้าทายปีศาจ ฉันต้องเรียนรู้สไตล์ท้าทายปีศาจ ดูเหมือนว่าอาณานิคมนี้จะมาจากทางด้านนั้น ฉันสัมผัสถึงพลังงานภายในออกมาจากพื้นดินข้างหน้าเราเหมือนกับภูเขาไฟระเบิด สายแร่ทับทิมต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ เร็วเข้าไปที่นั่นกันและตรวจสอบมัน ขอบคุณเหมิงเฉา อย่าเอ่ยถึงมัน แม้ว่าฉันไม่ได้ทำอะไร บอดี้การ์ดของคุณก็จะปกป้องคุณอยู่ดี ฉันไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้น ฉันขอบคุณที่คุณช่วยค้นหารอยเลือดสีกุหลาบ และมันประหยัดเวลาให้พวกเรามาก คุณลูกขอคุยด้วยเดี๋ยวหนึ่งสิ นี่คือเชื้อราที่เราเอามาจากรอยเลือดสีกุหลาบ ผลการวิเคราะห์แสดงว่ามันไม่ได้หยั่งรากบนพื้นดิน แต่มันเติบโตมาจากก้นทะเลสาบ นั่นเยี่ยมมาก มันหมายถึงว่าสมมติฐานของฉันถูกต้อง หวานเต๋ารวบรวมคนของคุณและนำเด็กตัวโตมาที่นี่ ค่ะคุณลู่ นี่คือระเบิดคริสตัลชุดสุดท้ายที่พัฒนาโดยมังกรแดง มันจะปลดปล่อยคลื่นกระแทกที่รุนแรงมาก ปกป้องหูฟันและอวัยวะภายในของคุณด้วยพลังภายในเมื่อขนย้ายพวกมัน พวกเรากำลังจะทำอะไรคุณลู่ เราเพิ่งวางระเบิดลงในน้ำ หลังจากที่เราจุดชนวนระเบิด ตัวเก็บสัญญาณจะสามารถอ่านภูมิทัศน์ของก้นทะเลสาบผ่านคลื่นกระแทก แม้ว่าจะมองไม่เห็นรอยเลือดสีกุหลาบ พวกมันไม่สามารถอยู่ในน้ำได้เป็นเวลานาน ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกมันจะเติบโตจากก้นทะเลสาบโดยไม่มีเหตุผล ในอีกแง่หนึ่ง ต้องมีไอน้ำอยู่ที่ก้นทะเลสาบ และจุดจบของไอน้ำใต้ดิน มีช่องว่างใต้ดินซึ่งเก็บออกซิเจนและสายแร่ทับทิมไว้